รำไปกินไปกับครูติ๊ก
รำไปกินไปกับครูติ๊กวันนี้นะคะ มาที่ ซุกี้ตีน้อยค่ะ วันนี้มาเลี้ยงส่งน้องๆฝึกสอนค่ะ มาดูเมนูกันเลยค่ะว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง หมูค่ะ
อันนี้หมูสามชั้น อันนี้เนื้อ แล้วก็ปลาหมึกของชอบครูติ๊ก
หมึกกรอบ และแมงกะพรุน
เราไม่ได้มาแค่โต๊ะเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีอีกโต๊ะหนึ่งด้านหลังเรา
สมาชิกดนตรีนาฏศิลป์ของเรารวมแล้วมีทั้งหมด เก้าคนค่ะ เรามีครูการงานมาด้วย
ชีนี้
ของที่ระลึกจากครูการงาน
ของที่ระลึก คนไหนเอาสีไหนเนี่ย
น้องเอิร์ธนะคะ สีแดง น้องตาลสีน้ำตาล น้องเสือสีดำ เอาให้ครูรัตนาอวยพรน้องหน่อยค่ะ
ขอให้น้องประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ที่เข้ามา
<laughs> ค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ
ครับนี่ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นที่ระลึกจากพวกผมนะครับสาขาดนตรีไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับก็ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มนะครับที่ได้ฝึกสอนอยู่ที่นี่นะครับก็ได้ทั้งประสบการณ์ความรู้นะครับเทคนิคต่างๆในการสอนครับก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ยินดีค่ะ ก็ต้องขอบใจเด็กๆด้วยนะที่มาฝึกได้ประสบการณ์จากที่มาปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะขอก็ขอให้เอ่อ
ครับ
ทั้งสามคนนี้ประสบผลสำเร็จในการทำงานในอนาคตนะคะขอให้มีความสุขค่ะ
น้องก็มาฝึกที่นี่เนาะไม่ใช่ว่าน้องได้ความรู้จากพวกพี่ไปอย่างเดียว พวกพี่ก็ได้จากน้องๆมาเหมือนกันประสบการณ์ใหม่ๆเนาะอะไรที่พวกพี่ทำไม่ได้น้องก็ ช่วยเหลือพวกพี่ได้เป็นอย่างดี พวกพี่ก็ยินดีแหละที่เราสามคนนะมามาอยู่ ถึงแม้ว่าปีนี้มันจะมีโควิดบ้างไม่ได้เจอกันทุกวันเนาะเออแต่ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกพี่ก็โอเคแล้วก็ขออวยพรให้ประสบผลสำเร็จคิดสิ่งใดนะจะไปทำงานที่ไหนก็ขอให้ได้ดั่งใจเลย
เปียก
ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จเนาะถ้าเผื่อบางคนจะไปสอบนะหรือจะมาเทคโอเวอร์ต่อที่นี่เนาะแล้วก็ขอให้สอบติดนะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ
ครับ
เดี๋ยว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 ผมก็ขอให้ น้องๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อจากนี้ครับ ที่เราได้มาเจอกันณเวลานี้เทอมนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ ที่ น้องไม่เคยเจอน้องก็ได้เจอ เราไม่เคยเจอเราก็จะได้รับจากน้องมาเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งทั้งสองก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดีต่อกันนะ อะไรที่มันไม่ดีอ่ะอยากให้ ลืมมันไปซะเราจดจำแต่เรื่องดีๆ อะไรไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่ต้องจำไปใช้กับคนอื่น
เออไม่มีอะไรจะได้
เนาะ
ทำแต่สิ่งที่ดีๆไป
เออทำแต่สิ่งที่ดีๆไปนำไปใช้นำไปปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆเท่านี้ครับ
ครับครับครับโชคดีค่ะโชคดีนะคะ
โสดรับเจอกัน
อ่า โอเคขอบคุณค่ะขอขอบารมีของหลวงพ่อแก่คุ้มครองนะคะ
ภาพนิ่งไหมภาพนิ่งได้ไหม
ครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปครับถ่ายรูป
นี้